ฝ้ากระของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ หน้าที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำเป็นปัญหาหลักและเป็นปัญหาพื้นฐานที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิงนะคะ แต่ผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ควรรีบรักษาแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้เกิดฝ้าฝังลึกจนรักษายากนะคะ บางคนถามว่าฉันไม่มีฝ้าไม่มีกระนะคะ คือถ้าเป็นน้องๆอายุยังไม่เยอะเนี่ย มันเป็นไปได้ค่ะ ที่เราจะไม่มีฝ้าไม่มีกระ เพราะว่าอายุเรายังไม่เยอะการสะสมของแสง แล้วก็การผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินเนี่ยมันยังไม่เกิด เนื่องจากว่าอายุเรายังน้อย ผิวเราเพิ่ง เพิ่งเปล่งประกายความสดใสนะคะ มันจะมีความแข็งแรงของผิวอยู่นะคะ แล้วก็มันยังไม่สะสมแสงที่ทำให้เกิดฝ้ากระนะคะ คือมันสะสมแหละ แต่มันสะสมแบบที่ว่ายังไม่ยังไม่แสดงผลออกมาชัดเจนในผิวหน้าภายนอกเป็นแบบนี้นะคะ แต่เมื่อใดที่น้องๆเหล่านี้อายุมากขึ้นมันจะเริ่มเป็นละนะ ที่เริ่มเป็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเริ่มเป็นนะ คือด้วยความที่ว่ามันสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ แข็งแรงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันจะเริ่มเหมือนกับเราโตมาอย่างเงี้ยค่ะ โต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 เสร็จแล้ว พอเริ่มอายุยี่สิบห้ามันเริ่มเริ่ม drop ลง drop ลง drop ลงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเนี้ยนะคะ เหมือนกับเราเป็นคนแก่ก็เหมือนกัน พอเราเป็นเด็กเราแข็งแรง เส้นองค์เส้นเอ็นกระโดดยางเราทำได้ใช่ไหมคะ พอแก่แล้วขากระดูกเราไม่ได้แล้วนะคะ กระดูกก็จะเปราะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ฮอร์โมนหมดนี่กระดูกเปราะทันทีเลยนะคะ อย่างของมณีเนี่ยไปลื่นมาเนี่ยก็ไม่คิดนะคะว่าไอ้กันบันไดสองขั้นจะทำให้กระดูกแตกได้ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ เราคนไหนที่ยังไม่มีฝ้าไม่มีกระนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราใช้เพื่ออะไรฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันป้องกันและไม่เกิดขึ้น ผลิตภัณฑ์ของมณีเนี่ย ถ้าลูกค้าใช้นะคะ เอ่อ วางใจได้เลยค่ะ ตัวนี้มันจะเสริม เสริมผิวพรรณให้แข็งแรงเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็มีน้ำมีนวลโดยเฉพาะผิวแห้งนะคะ โดยเฉพาะผิวแห้ง ถ้าผิวมันก็เป็นตัวนี้นะคะ มันจะป้องกันผิวมันควบคุมความมันส่วนเกินด้วย แล้วก็บำรุงผิวได้ดีนะคะ ฝ้าคืออะไรนะคะ ฝ้ามักเกิดขึ้นบริเวณใบหน้า โดยเฉพาะโหนกแก้มนะคะ มีลักษณะสีน้ำตาลอมดำ อาจจะมีขนาดแตกต่างกัน มีตั้งแต่เป็นหย่อมเล็กๆนะคะ จนกระทั่งขนาดใหญ่ บริเวณที่